ช่องหนูวันนี้ต้นข้าวสุปรียา Official นะคะขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจหนูนะคะหนูฝากนิดเดียวค่ะ คนดูเยอะมาก แต่ว่าต้องกดติดตามหนูด้วยนะ รอบหน้าเวลาไลฟ์สดอีกจะได้เด้งไงคะใช่ไหม แบบว่าถ้าเรากดติดตามเวลาพอเรามีอะไรคืบหน้าอัปเดตในช่องนะคะ ก็จะได้รับรู้เป็นคนแรกอะไรอย่างนี้นะคะ จะได้ไม่ตกข่าวฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ ขอเสียงปรบมือให้แอดเจี๊ยบหน่อยจ้า หรือว่าพี่อะไรนะพี่ณเดชน์พี่ณเดชน์พี่ณเดชน์สุดหล่อ แอดเจี๊ยบแล้วก็ขอบคุณทุกช่องเลยนะคะขอบคุณทุกช่องเลยไม่ว่าจะเป็นช่องเฮียหมู ช่องแมงกะบี้ค่ะ ช่องพี่แมงกะบี้มาไหมจ๊ะ นู่นสวัสดีจ้า ช่องพี่มานาอยู่ตรงไหนคะ ไหน อ๋อ อยู่ใกล้ๆกันกับพี่แมงกะบี้ สวัสดีค่ะ ค่ะ แล้วก็มีใครอีกเช็คชื่อหน่อย นู่นจีโอ จีโอแบงคอกหนูจำไม่ได้สักที เปลี่ยนชื่อช่องได้ไหมคะ มันเรียกยากไป แบบว่า ต้นข้าวแฮปปี้เลยอะ อะไรอีกอะแบบว่า เออ ค่ะ ค่ะ สาวเมืองกาญนิดนึง ค่ะ โอ้ยเรียกหนูเยอะกันมากเลยหนูจะหันไปทางไหนดี